เราคงหนีมันพ้นแล้วสินะ เจ้า ตัวนั้นน่ะ คิดว่าจะรอดพ้นจากสายตาตัวผมงั้นเหรอครับ ฝันไปเถอะ <laughs> โย่ว่าไง อันนี้คุณก็บาดเจ็บมาแล้ว ให้กับผมช่วยไหมนะครับ รับรองว่าจะไม่เจ็บป่วยต่อไปเลย มันอร่อยชะมัดเลยนะ เนื้อเนี่ย เอาล่ะ ที่นี่สินะ ที่ฉันต้องมาอยู่นะ เอาล่ะเอาล่ะ